สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยวินเกมวันนี้อยู่กับปลักและรายการใหม่ของช่องนะครับก็คือรายการเกมแจกฟรีครับวันนี้เป็นเกม Torchlight 2 สามารถกดรับได้จาก Epic Store นะฮะถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2020 ถ้าใครมาดูคลิปนี้ช้ากว่านั้นกดรับไม่ทันไม่ต้องเสียใจครับเกมนี้แจกฟรีบ่อยหรือต่อให้ไม่ฟรีก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่แพงครับเพราะว่าเกมนี้มันออกมานานแล้วตั้งแต่ปี 2012 ก็ 8 ปีแต่ก็ยังสนุกอยู่นะครับไม่ต้องห่วง Torchlight 2 เป็นเกม RPG แบบจ๋าๆเลยครับ ใครที่เคยเล่น Diablo มาเนี่ยจะคุ้นเคยกันดีกับเกมแนวนี้ หรือถ้าเกิดใครไม่เคยเล่น Diablo มาก่อน มาเล่นเกม Torchlight 2 จะ get ไหม ก็ get นะ ไม่ต้องเล่น Torchlight 1 มาก่อนก็ได้ ความสนุกเนี่ยครับบอกเลยว่า ไม่แพ้ Diablo 2 ไม่แพ้ Diablo 3 เลย ถ้าชอบเกมแนว RPG ฆ่ามอนลุ้นว่าจะได้ไอเทมอะไรดำเนินเนื้อเรื่องฆ่ามอนฟาร์มหาไอเทมมาใส่ตัวละครเนี่ยจะชอบเกมนี้มาก ดังนั้นครับถึงแม้จะเป็นเกมฟรีก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วชอบมัน มีแน่ๆครับไม่ต่ำกว่า 10-20 ชั่วโมง ผมเนี่ยกะจะโหลดมาแค่ลองทำคลิปเป็นหลักเนี่ยยังซัดไปเกือบ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ตัวเกมเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เล่นถึง 4 อาชีพ แต่ว่าในแต่ละอาชีพเนี่ยมันไม่ตายตัวครับ คืออย่างผมเล่น Ember Mage เนี่ยมันมีสายเวทสายฟ้า เวทน้ำแข็ง เวทไฟ เอาแค่เนี้ยอัพกันมึนเลยอะเฮ้ยเล่นอะไรดีวะแต่ละอันก็น่าเล่นไปหมดครับ แล้วก็นอกจากเรื่องของ skill เนี่ย status ยังไม่ fix ครับ คุณสามารถเล่นเป็น mage ที่ถึกหน่อย ยิงเบานิดนึง หรือจะเล่นเป็น mage ที่บางเฉียบ แต่ยิงโคตรแรงก็ได้ครับ ซึ่งเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณเนี่ยจะสามารถใส่ไปในตัวละครได้อย่างเต็มที่ นอกจากเรื่องของ skill และ status แล้วไอเทมที่ drop มาก็มีผลกับการเล่นอีกเช่นกัน คุณต้องเลือกว่าเฮ้ยไอเทมเซตเนี้ยจะดีหรือไม่ดีกับตัวละครเรา หรือเฮ้ยไอเทมชิ้นนี้ไม่เป็นเซตเลย แต่มีสล็อตให้ใส่เพชรได้ ก็ใส่ได้อีก เรียกว่า มันมีอะไรให้ค้นหาเยอะอะคือถ้าเกิดคุณชอบค้นหาชอบลองของชอบใส่ไอเทมใหม่ๆ เล่นตัวนี้เสร็จอัพ skill ครบไม่ถูกใจลบทิ้งเล่นตัวใหม่ Torchlight เนี่ยแหละครับ ตอบโจทย์เลย ทั้งนี้เพื่ออรรถรสในการเล่นนะครับ ควรอ่านภาษาอังกฤษคล่องนิดนึง เพราะว่าจะได้รู้เรื่องราวในโลกของ Torchlight แต่ถ้าเกิดว่าอ่านอังกฤษไม่ออกภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเล่นได้ไหมได้ครับ เอ้าอ่านไม่ออกแล้วจะรู้ได้ไง quest ไปทางไหน ในเกมมีรูปดาวไหมครับ คือถ้าอ่านไม่ออกจริงๆเนี่ยอังกฤษไม่แข็งแรงเลยเนี่ย คุยกับคนปุ๊บมีเครื่องหมายบนหัวเจอดาววิ่งใส่ครับนั่นแหละจบแหละวิ่งตามดาวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จบเกมครับผม แต่ว่า จะเหนื่อยหน่อยนะ ตอนนี้หาพวกไอเทมหาพวก skill ที่จะอัปเกรดเนี่ย ถ้านึกไม่ออกจริงๆว่าจะอัปเกรดยังไงตัวละครนี้เล่นยังไงเดี๋ยวผมลงลิงก์เรื่องของการบิวตัวละครไว้ข้างล่าง อย่างที่บอกเกมมันนานแล้วบิวมันเยอะ ถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอ่านในบิวได้เลย สุดท้ายเกมนี้คุ้มค่าน่าโหลดมาเล่นหรือไม่คำตอบคือเกมฟรีไงก็คุ้มเปล่าวะ แต่ <laughs> ถ้าต้องเสียตังค์ซื้อผมก็มองว่าคุ้มอยู่ดีนะ เพราะอย่างผมเนี่ยโหลดมาเล่นเพื่อทำคลิป แต่ เกือบไม่ได้นอนอ่ะ คือเฮ้ยกะว่าเล่นน้ำขำสักเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งตีสามกว่าจะได้นอน มันฟินจริงนะแบบเวลาที่แบบวิ่งหาของเอ้ยอันนี้เซตนี้อันนั้นเซตนี้ แล้วก็เวลาเจอ monster บางทีก็งงเฮ้ยทำไมตัวนี้มันทำอย่างนี้ได้วะทำไมตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนวะเฮ้ยตัวนี้ drop ของนี้แน่เลย มันลุ้นมันสู้เพลินนะ และยิ่งถ้าเกิดคุณชอบค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ย ไปดูบิวต่างๆ และอยากทำตามนะครับ โอ้โห ผมว่าเกมนี้ เป็นร้อยชั่วโมงอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้าเจอเกมแจกฟรีอันใหม่มาจะมาลงในช่องให้อย่างนี้นะครับ มีรีวิวให้ได้เล็กน้อยเพื่อการตัดสินใจสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย